คำว่าพระโสดาบัน แปลว่าผู้เข้าถึงกระแสนิพพาน นี่ปัญหาก็มีว่าพูดมาแล้วทั้ง20ตอนเศษ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อาจจะฟังมาจากที่อื่น ว่าคนที่ตัดสัญญาสามประการได้ ก็มีบรรลุมรรคผลได้สองประการคือหนึ่งพระโสดาบัน สองสกิทาคามี หากว่าท่านมีความรู้สึกตามนี้ก็ถูกต้อง เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสแบบนั้น ว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี สามารถตัดสัญญาสามประการได้ แต่ว่าพระสกิทาคามี บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลง ถ้าจะว่ากันไปถึงจริยาจริงๆพระโสดาบันก็บรรเทาเหมือนกัน แต่ว่าการบรรเทาของพระโสดาบันยังน้อยกว่าสกิทาคามี เพราะว่าท่านสกิทาคามีนี่มีอารมณ์ละเอียดมาก เอาไว้พูดกันทีหลัง ตอนนี้ก็มาพูดถึงองค์ของพระโสดาบันก่อน หรือว่าอารมณ์ของบุคคลที่เป็นพระโสดาบัน คำว่าองค์ในที่นี้ อาตมาขอแปลว่าอารมณ์ คือได้คนที่จะเป็นพระโสดาบันได้มีอารมณ์ทรงตัวแบบนี้ คือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ สองเคารพพระธรรม สามเคารพพระอริยสงฆ์ ทั้งสามประการนี้เคารพมั่นคงจริงๆไม่มีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าก็ดี พระธรรมก็ดี พระอริยสงฆ์ก็ดี ไม่มีอะไรสงสัยว่าท่านจะดีไม่พอ ยอมรับนับถือแล้วก็มีความมั่นคงด้วยศรัทธา ศรัทธาแปลว่าความเชื่อ แล้วก็มีความมั่นคงด้วยภาษาทะ ภาษาทะเนี่ยแปลว่าความเลื่อมใส ทั้งความเชื่อทั้งความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์มั่นคงมาก ตัวอย่างบุคคลที่เป็นพระโสดาบัน ที่มีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ ก็มีท่านสุปปพุทธกุฏิเป็นต้น แต่ความจริงทุกองค์ที่ท่านเป็นพระโสดาบัน ก็มีความเคารพนับถือมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์เหมือนกัน แต่ว่าท่านสุปาพุทธกุฏิแสดงออกชัดเจนมาก <coughs> อารมณ์เสมอกันแต่ว่าไม่มีใครไปทดสอบ สำหรับท่านสุปาพุทธกุฏินี่มีอาการทดสอบจากพระอินทร์ เรื่องราวของท่านก็มีอยู่ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาที่ใดที่หนึ่ง <coughs> ที่อาตมาพูดแบบนี้ เพราะว่าไม่ได้หนังสือมากลาง จำสถานที่ไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าเทศที่ไหน เวลานั้นมีบรรดาประชาชนฟังกันอยู่มาก ท่านสุปพุทธกุฏิ ท่านเป็นโรคเรื้อน และก็เป็นขอทาน ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโปรดพิจารณาดู ว่าคนขอทานก็ดี แถมเป็นโรคเรื้อนด้วย เห็นเป็นบรรดาประชาชนผู้ร่างกายปกติ หรือว่าที่เขามีฐานะดีกว่า เขานั่งกันอยู่แล้วคนที่มีสภาพแบบนั้นสมมติเอาตัวเราเองก็แล้วกัน เราจะกล้าไปนั่งใกล้เขาไหม ก็ขอตอบด้วยความจริงใจของอาตมาเอง ว่าไม่กล้าเข้าไปนั่งใกล้ อายเขาเกรงบารมีของเขา บารมีคือความดีด้วยความร่ำรวย เขาอาจจะจนสำหรับคนอื่นแต่รวยกว่าเรา เราก็ไม่กล้าไปนั่งใกล้เขา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสุปปพุทธกุฏิเป็นโรคเรื้อนด้วย โรคเรื้อนนี่เป็นโรคที่เป็นบรรดาประชาชนรังเกียจ ก็เลยต้องนั่งไกลกว่าเขา เป็นอนุว่าท่านสุปปพุทธกุฏิ เดินไปเห็นพระพุทธเจ้ากำลังเทศน์ แล้วก็มีบรรดาประชาชนนั่งฟังเทศน์อยู่มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นขอทานบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ความเป็นผู้มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมมีเป็นของธรรมดา เรื่องการศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสอันนี้ห้ามกันไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเลือกฐานะในการโปรด เธอก็นั่งอยู่ไกลกว่าคนอื่นเขา พอได้ยินเสียงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ แต่ความจริงพระพุทธเจ้าเวลาเทศน์ ทรงมีปาฏิหาริย์พิเศษ คนจะนั่งใกล้คนจะนั่งไกลคนจะนั่งแอบ เอาม่านบังสัก10 ชั้น20 ชั้นนั่งกันฝานั่งหลังเขา ก็ตามถ้ามีความเลื่อมใสในพระองค์แล้ว เสียงขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะถึงเขาเสมอ และก็มีความชัดเจนแจ่มใส ท่านสุปปพุทธโกฏินี่ก็เช่นเดียวกัน ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าไม่ได้นั่งไกลแสนไกลจากคนอื่น แต่ก็ฟังได้ชัดเจนแจ่มใสมีความเข้าใจในพระธรรมเทศนา ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศโปรด ความจริงการฟังเทศบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่านั่งฟังกันเฉยๆเนื้อฟังแต่เรื่อง อันที่ฟังแล้วจบหรือไม่ทันจบ บรรลุมรรคผลนั้นท่านสร้างความเข้าใจไปกับกระแสคำพูดนั้นด้วย เสียงคำพูดที่พูดมาแล้วก็คิดตาม ใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ดีหรือไม่ดี ถ้าดีเราขอถือเอาไปปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านสุปาพุทธกุฏิพอพระพุทธเจ้าเทศจบ ก็ปรากฏว่าท่านบรรลุพระโสดาบัน หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพักวันก็เสด็จกลับ แล้วก็ บรรดาประชาชนก็กลับ ท่านสุปปพุทธกุฏิก็กลับ มาถึงกระท่อมน้อยที่ตนอาศัยอยู่ ก็นอนคิดถึงองค์สมเด็จพระบรมครู มีปีติคือความอิ่มใจมาก ที่ฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค จำได้แล้วก็ปฏิบัติได้ ปลื้มใจก็คิดว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรถ้ารู้ว่าเราเป็นขอทาน และก็เป็นโรคเรื้อน แต่ว่าทรงทราบว่าเราเป็นพระโสดาบัน ท่านจะดีใจมาก จึงคิดว่าในตอนเช้าจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค และกราบทูลให้ทรงทราบ ตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็ตั้งไปหาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทันที แต่ว่าพอออกไปจากกระท่อมก็ไปพบพระอินทร์ ซึ่งลอยขวางหน้าอยู่แสดงพระองค์ชัดว่าเป็นพระอินทร์ ตอนนั้นเห็นจะเป็นตัวเขียวๆ เพราะว่าเขาทราบกันว่าพระอินทร์ตัวเขียว พระอินทร์ก็ถามว่าสุปปพุทธกุฏิ ถ้าพูดภาษาไทย ก็ต้องเรียกว่าท่านสุปปพุทธะหรือเธอสุปปพุทธะขี้เรือน กุฏินี่ก็แปลว่าโรคเรื้อน ว่าสุปปพุทธกุฏิหรือท่านสุปปพุทธะขี้เรือน เวลานี้เธอจะไปไหน อาตมาใช้ศัพท์ผิดไปนิด คำว่าเธอก็ต้องไม่ใช่ท่านก็ไม่เป็นไร สุปาพุทธกุฏิก็กราบบอกให้ทราบว่าเราจะไปเฝ้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอินทร์ท่านถามว่าการที่จะเข้าไปเฝ้ามีความประสงค์ยังไง ท่านก็บอกว่าวานนี้เราฟังเทศน์เราได้เป็นพระโสดาบัน วันนี้เราต้องการจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพักวันเพื่อกราบทูลให้ทรงทราบ พระอินทร์ก็ท่านก็พิสูจน์กำลังใจเพราะพระอินทร์จริงๆท่านเป็นพระโสดาบัน